โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
นะเราต้องเหมือนแมงสาบเพราะเราจะต้องบี้อย่างเดียวเลย ถ้าไปบอกเหมือนกบเนี่ยมันเสียดายอาหารบ้านเรา พออยากกินกบแล้ว พอไปดูกบแล้วอ้าวมันเหมือนใครไม่รู้กินไม่ลงนะเสียดายของอร่อย คางคกก็เอาไว้ คางคกก็มีประโยชน์นะไว้ทาแป้งก็ถูถูถูท้องหน่อยอย่าไปเทียบกับคางคก จริงคางคกก็มีประโยชน์ ใช่ไหมวันที่16วันที่1อย่างเงี้ย ใช้กับนางไม่ได้นางน่ะหาประโยชน์ไม่ได้ หาประโยชน์ไม่ได้เอ๊ะทำไมมันล็อกเองวะอย่าไปเทียบกับอาหารที่เราเคยกินต้องเทียบกับแมลงสาบ พอเจอแล้วอยากจะใบก้อน ไปเลยใบก้อนอย่างเดียว ป้ามันได้แสงก็สนุกสนานกันหน่อยทุกคน ไม่เป็นไรนี้ป้าจัดให้พี่วัดหน่อยนึงจริงๆไม่อยากจะฟังกันจบก็บอก ป้าฟังดูป้าฟังดูอะไรวันนี้มันเคี้ยวไง เขาบอกพี่ฟังแค่2อันนี่แหละแค่ก็พูดเรื่องนี้ก็พอแล้วนะ สนุกสนานกันไปเป็น ของเล่นในโซเชียลนะของเล่นในโซเชียลนะหน้าไม่ตึงอ่ะ คนหน้าไม่ตึงไม่มีตังไปฉีดโบท็อกใช่ไหม หมดตังไปฉีดโบท็อกแล้ว หรือว่าร้านเขาไม่ให้เข้าไป <laughs> ค้างค่าโบท็อกเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก่อนมาก็สวยอยู่ พอไปจริงอ้าว สงสัยร้านโบท็อกเขาไม่ให้เข้าไปค้างค่าโบท็อกเขา ต้องทำใจ ไม่เป็นไรนะรักนะจุ๊บๆที่พูดนี่ก็พูดหยอกพูดแซวแหละจะได้ เพิ่มพลังงานให้คน มีอายุหน่อย นะดีกว่าชีวิตห่อเหี่ยวไร้สุดเดี๋ยวเวลายิ้มเนี่ยก็ให้มีชีวิตชีวาน้อยอย่าไปเสยยิ้มแบบ หมดอะไรตายอยากเลยเวลาพูดน่ะ หน้าตาแววตาให้มันสดชื่นสดใสหน่อย ให้มีชีวิตชีวา ใช่ไหมแมนบอ เวลาพูดน่ะ เฮอเฮออย่างเงี้ย เวลาพูดอ่ะ เดียนนะคะอะไรประมาณเนี้ย คือเวลาคือจริงๆสำเนียงพูดก็จะเหมือนหน้าตานั่นแหละ ยันยานเหมือนกันยันยานเหมือนกัน เวลาพูดก็เนิบๆยันยานเหมือนกันหน้าตา ก็เป็น จริงๆป้าไม่ได้อะไรนะก็พูดแซวน่ารักน่ารักกันไปน่ารักน่ารัก บอกความจริงกันไปว่าย่าก็มา ย่าก็มาย่าพาก็มานะ ปู่มาไม่ได้ส่วนพ่อแม่ป้าก็ ถ้ามาแล้วมันวุ่นวายกันเขาก็เลือกที่จะอยู่กับครอบครัวเขานะก็เข้าใจนะ เขาบอกมาแล้วเขาบอกมาแล้ว พ่อแม่เรายกไว้เหนือหัวในความรู้สึกเราก็พอแล้วนะแค่ในใจเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีอคติไม่ได้มีอะไรกับพ่อกับแม่เราแค่นั้นก็บุญแล้ว อยู่ไกลแค่ไหนนะอยู่ไกลแค่ไหนได้ง่ายนะยาน เรื่องพ่อเรื่องแม่เนี่ยยานไม่ต้องพูดแล้ว นะว่าอย่างโน้นอย่างนี้นะ เวลามีอะไรพ่อแม่ก็ไม่ได้มาเหยียบโน่นเหยียบนี่แล้วมาเนี่ย จะอยู่ไกลขนาดไหนจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดไหนถ้าใจเรา กตัญญูรู้คุณพ่อแม่เนี่ย เราไม่มีความคิดฝังใจโกรธพ่อโกรธแม่ แค่นั้นก็ได้บุญแล้วนะความน้อยใจกับความโกรธความเกลียดพ่อแม่มันต่างกันนะน้อยใจพ่อแม่กับความโกรธความเกลียดพ่อแม่มันแตกต่างกัน มันถ้าน้อยใจเนี่ยก็ยังมีบาปเล็กน้อยนะเดี๋ยวมันก็หายนะแต่ความโกรธความเกลียดหรือความอาฆาตพยาบาทพวกนี้น่ะ ถ้าอาฆาตพยาบาทหรือโกรธเกลียดพ่อแม่เนี่ย มันอยู่ที่ใจอันนั้นกรรมหนักเลยนะบาปหนักเลย นะป้าถามว่าป้าเคย รู้สึกยังไงนะป้าเคยบอกทุกครั้งว่าไม่เคยโกรธเคยเกลียดพ่อเกลียดแม่ไม่มีแต่ถ้าน้อยใจมีไหมมีนะน้อยใจมีน้อยใจมีโอกาส หายไป นะผ่านไปก็หายไป เรามีความสุขอยู่ทุกวัน พวกนี้มันก็ ไม่ได้ไปเบียดเบียนพ่อแม่หรือทำให้พ่อแม่ระบมลำบากใจแค่นี้ก็พอแล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่ ยานพูดถึงพ่อถึงแม่นะที่ว่าป้าที่พ่อแม่พาที่ป้าเนี่ยไม่พาพ่อแม่มาที่นามาที่งานหรือมาตรงนี้เลย นะ อ๋อมีคำนึงเดี๋ยวแถมท้ายให้หน่อยยานบอกว่าพ่อแม่ป้าไม่เคยได้มาเหยียบตรงนี้เลยนะยานก็ย้อนหลังไปดูนะแต่ก่อนตาชาญก็มานอนบ้านนอกดาวนะก่อนจะพูดอะไรเนี่ย ก็ว่าแล้วแก่แล้วแก่เลยจริงๆนะเอาไอ้โกโก้ไปกินสักกล่องหนึ่งนะ ยาน คือยานบอกว่า ตรงเนี้ยเนี่ยนะพ่อแม่ป้าไม่เคยมาเหยียบนะพ่อป้ามาเหยียบแล้วมานอนแล้วด้วย ก็ บอกว่าให้เป็น FC ป้าแตน FC ป้าแตนไว้จะได้ไม่ลืมเวลาพูดอะไรอ่ะจะได้ไม่ให้เขาตอบกลับได้ ส่วนเนี่ยนะที่ว่าไม่มางานอะไรมันไม่มีประโยชน์หรอกไม่มีเรียกว่าไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกันพ่อแม่จะมางานไม่มางานมันไม่เกี่ยวกันหรอกกับว่าลูกจะรักพ่อรักแม่นะ ถึงพ่อแม่ไม่ได้มางาน เขาก็เหนื่อยเขาก็อยากพักอยากอะไรเขาไม่มางานก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่มางานของเราแล้วแบบว่าต้องอกตัญญูต้องอะไรอย่างเงี้ย จะพูดไปนะเดี๋ยวสอนให้ซะหน่อยนึง พ่อแม่ไม่มาก็ไม่เหนื่อยต้องนอนดึกนอนดื่น นอนดูอยู่ที่บ้านก็ได้นะปู่กับย่าก็นอนดูไลฟ์สด ที่บ้านโอ้ นี่ ดูลูกอยู่ที่บ้าน ก็มีความสุขนะ อย่างตาชาญที่สมควรก็เห็นมีอะไรนะ ฝากอวยพร ลุงก่อนจะพูดอะไรเนี่ย ก็ว่าแล้วแก่แล้วแก่เลยจริงๆนะเอาไอ้โกโก้ไปกินสักกล่องหนึ่งนะ ยาน คือยานบอกว่า ตรงเนี้ยเนี่ยนะพ่อแม่ป้าไม่เคยมาเหยียบนะพ่อป้ามาเหยียบแล้วมานอนแล้วด้วย ก็ บอกว่าให้เป็น FC ป้าแตน FC ป้าแตนไว้จะได้ไม่ลืมเวลาพูดอะไรอ่ะจะได้ไม่ให้เขาตอบกลับได้ ส่วนเนี่ยนะที่ว่าไม่มางานอะไรมันไม่มีประโยชน์หรอกไม่มีเขาเรียกว่าไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกันพ่อแม่จะมางานไม่มางานมันไม่เกี่ยวกันหรอกกับว่าลูกจะรักพ่อรักแม่นะถึงพ่อแม่ไม่ได้มางาน เขาก็เหนื่อยเขาก็อยากพักอยากอะไรเขาไม่มางานก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไม่มางานของเราแล้วแบบว่าต้องอกตัญญูต้องอะไรอย่างเงี้ย จะพูดไปนะเดี๋ยวสอนให้ซะหน่อยนึง พ่อแม่ไม่มาก็ไม่เหนื่อยต้องนอนดึกนอนดื่นนอนดูอยู่ที่บ้านก็ได้นะปู่กับย่าก็นอนดูไลฟ์สด ที่บ้านโอ้ นี่ ดูลูกอยู่ที่บ้าน ก็มีความสุขนะ อย่างตาชาติสมควรก็เห็นมีอะไรนะ ฝากอวยพร ลุงกับป้าแล้วก็ยังเห็นไงในคลิปก็เห็นอวยพรให้ป้าให้ดุง แค่นั้นก็พอแล้ว ทำไมต้อง มาถึงที่ต้องอะไรประมาณเนี้ยป้าว่าก่อนที่จะมาสอนป้าเรื่องอะไร ก่อนที่จะมาสอนป้าเรื่องพ่อแม่เรื่องอะไรเนี่ยป้ากับลุงเลยนะ ไปสอนลูกตัวเองหน่อย ไปสอนลูก ลูกอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็ใช่แม่กับลูกกันหรือเปล่าเนี่ย เราไม่ไปถูกกันเลยบอกพ่อแม่กับลูกอ๋อนั่นแหละไปสอนเขาหน่อยจะดีกว่าไม่ต้องมาสอนป้าหรอกเพราะว่าป้าเนี่ยมีจิตใต้สำนึก ในความเป็นลูก 100% นะ 100% นะไม่คิดจะอกตัญญูพ่อแม่นี่คือ ป้านะไม่คิดที่จะไป ชักจูงใครมาด่าพ่อด่าแม่ อันนี้คือป้า บ่นมีไหมมีบ่นลูกทุกคนก็บ่นพ่อบ่นแม่หมดเลยมีไหมบ่น ก็บ่นไปพ่อแม่พูดมากก็จู้จี้จุกจิกก็บ่นไปอะไรประมาณเนี้ยมันมีหมดแหละ เนี่ยยายก็จะได้รู้ว่าต่อไปเนี่ยเรื่องการที่แบบรู้จักบุญคุณคนเนี่ยยายไม่ต้องมาบอกป้าหรอก มันอยู่ใน สันดานของป้า เรื่องเนี้ย แต่ยายเนี่ย หัดรู้จักกตัญญูรู้คุณบ้างก็ดี อย่ามัวแต่สอนคนอื่นหันกลับไปสอนลูกตัวเองบ้างนะ เผื่อว่าจะลืมสอนลูกตัวเอง มัวแต่ไปสอนคนอื่นอยู่หันหลังมาอีกทีอ้าวลูกอะ เอามาเงกใส่หัวแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ว่าอะไรหรอกวันนี้หยอกๆไปแล้วกัน ย้ำอีกทีพี่ณวัฒน์ฝากมา มองเราเป็นสิ่งไม่ดีหรือไม่ดีหรือรู้สึกไม่ดีกับเราอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกยานนะว่าเรารู้สึกดีกับยานมากเพราะว่า เราสงสารแล้วก็เห็นใจในการที่เราดูไลฟ์เรารู้เลยว่าชีวิตน่ะมันรันทดมันไม่สบายใจอยากมีเพื่อนคุยอยากมีเพื่อนระบายนะก็ยินดีตามนั้นแหละจากเพราะว่าหลายปีมาแล้วก็ได้ระบายกับลุงกับป้ามาก็เยอะแต่ว่าก็เห็นสีหน้าก็ยังไม่ค่อยผ่อนคลายเท่าไหร่ ก็อยากจะฝากยานว่าเอาให้เต็มที่นะเอาให้เต็มที่เพราะว่า เรื่องราวของป้าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ยานเนี่ยมีความรู้สึกดีขึ้น มันแสดงออกที่หน้าตานะพูดได้เลยพูดเรื่องคนป้าแตนเนี่ยพูดได้เลยนะเอาเต็มที่เลยเพื่อให้ยานเนี่ย ดูหน้าตาผุดผ่อง มีออร่ามากขึ้นนะมากมากขึ้นแล้วก็ทำบุญทำทานได้แค่นี้แหละนะไม่รู้จะทำทานอะไรได้แล้วแหละก็อยากให้ยานเนี่ยรับได้เลยนะเอาได้เลยป้าก็ทำบุญทำทานไปนี่แหละ ทำทานกับยานน่าจะได้บุญเยอะอยู่ถ้า แซะเรื่องลุงกับป้าคนป้าแตนนะแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมีใบหน้าสดชื่นอิ่มเอิบนะแล้วก็ มีความสุขมีแววตาที่ส่องออกมาและมีความสุขเนี่ย ป้าก็มีความสุขไปด้วยและป้าก็ได้บุญไปด้วยก็อนุโมทนาสาธุแล้วกัน